อีก
ค่ะอันนี้เป็นรถ
สองปีแล้วก็ต้องเปลี่ยนกันมันเป็น
ไทยรถ VIGO นะคะ เครื่อง D โฟร์ ดี นะคะ เป็นรุ่น Tiger ตัวแรก เครื่อง Tiger อะค่ะ D โฟร์ ดี แต่เป็นหน้ารีหน้า VIGO นะคะ ตัวแรกเราจะใส่รหัส VGO นะคะเอาด้านปลายแหลมบีบเข้านะคะเนี่ยค่ะมันจะมีขอบมีบ่าจะล็อกกันพอดีนะคะ พอมาตรงนี้ก็จะเป็นท่อคออลูมิเนียมนะคะ ยาวมามีท่อตรงนี้ถอดออกมา เจอคอนี้นะคะ ใส่รหัส ที ดี นะคะ อุปกรณ์นี้จะมี
ปกติแล้วมันต่อเข้านี่เข้าหอยโข่ง
อ่าใช่แบบนี้ ค่ะ เราเอาด้านปลายแหลมของอุปกรณ์นะคะ บีบเข้า นะคะเอาด้านปลายแหลมอุปกรณ์นะคะ บีบเข้า เนี่ยเข้าพอดีนะคะ เนี่ยตัวที่สองนะคะ ต่อไปตัวที่สาม ตัวที่สามก็จะเป็นท่อยางตัวนี้ค่ะ พอแล้วพอแล้วมาตรงนี้ละ
อืม
ตัวที่สามจะมาเป็นท่อยางที่ต่อจากกรองอากาศนะคะ
อันนี้ไงมาถ่ายตรงนี้ดิ
ตัวนี้ ค่ะเนี่ยค่ะ เราใส่เข้าไปแล้ว
แซด ที
ค่ะ ตัวนี้จะมีปลั๊ก Air โฟร์ ใช่ไหมคะ เราก็ต้องใส่อุปกรณ์เนี่ย ให้เว้นช่วงปลั๊ก Air โฟร์ ไว้นะคะ เราจะมีช่วง
เราจะพอดี
มันจะมีช่วงเว้นของอุปกรณ์อยู่แล้วอะค่ะ อุปกรณ์นี้ก็เอาด้านปลายแหลมบีบเข้าเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็จะ ไปตามดันเข้าไปนิดนึงค่ะ เพื่อให้ไปติดที่บ่า นะคะ อุปกรณ์มีขอบมีขอบมีบ่ากันพอดีค่ะ แล้วเราก็จะประกอบกับแค่นี้นะคะสามตัว ค่ะ เป็นรุ่น VIGO นะคะ คือดีนะคะ
ที่ใส่ปลายท่อได้อีกตัวนะ
เนี่ยค่ะ
ปลายท่อปลายท่อถ้าถ้าใส่ปลายท่อมัน
เสริมได้นะคะ ติดตั้งตามนี้เลยค่ะ
มันระบายไอเสียเร็ว
นะคะ เสริมปลายท่อไอเสียให้กับรถ VIGO เครื่อง D โฟร์ ดี นะคะเนี่ยค่ะดันเข้าไปแล้ว ดันเข้าไปประมาณนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งอะค่ะประมาณ
มันก็แน่นอยู่ตรงนั้นแหละ
ใส่เข้าไปแล้ว
ไม่หลุดไม่หล่นหรอก
ไม่ฮุกไม่หลุดนะคะเห็นไหมคะ
ใส่ทั้งหมดกี่ตัวครับสาม
แค่นี้ค่ะ